สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องละน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านอ้นอำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อนี้เป็น
เอาไฟปกครองนะครับไฟปกครองรถไฟครับรถขับรถเขานะครับ
บุญผะเหวดของบ้านอ้น นะครับ แล้วก็เรา
มาทางรถขาวนะครับรถของเรื่องการน้ำพี่นะครับเรียนเชิญนะครับ
ชาว ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับหมอลำคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์ซึ่งกำเนิดอยู่ที่บ้านอ้นนะครับ
ไฟปกครองเขานะครับเรียนเชิญทางกองด้วยการนะครับ
นำโดยหัวหน้าบูธ จักรพันธ์ลำเพลินนะครับ แล้วกับผู้จัดการนิก
ไฟปกครอง
ขออนุญาตจัด
นะครับ
ที่มาบัตร
ขบวนนะครับ
เพิ่
ของเขา
และศิลปิน
นได้จัดงานบุญผะเหวดร่วมกับ
นะครับ
บอม
พี่น้อง
บอมเบอร์
บ้านอ้นนะครับกับท่านผู้นำบ้านอ้นเมื่อนี้เป็นขบวนแห่นะครับ จากทางซานเล้าบันเทิงศิลป์
บอมอ้อม
นะครับ ร่วมกับทางชุมชนของเฮานะครับเฮากับชุมชนช่วยช่วยชุมชนนะครับ พี่น้อง
แบงค์
แล้วก็เย็นนี้นะครับ เย็นนี้มี
แบงค์กับใคร
ซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ อยู่ที่เกาะกลางบ้านอ้นนะครับลำซอดแจ้งนะครับ แล้วก็ศิลปินรับเชิญอีกมากมายทั้งศิลปินเก่าศิลปินใหม่รับเชิญ
เอานะครับถ้าพระพุทธเจ้าจะเข้านะครับถ้าพุทธเจ้าจะเข้า
คุณท็อป ธนาชัยนะครับ
เพิ่นไปนิมนต์อยู่นะครับเพื่อเป็นการทำพิธี
หมอลำ สาวน้อย
นะครับ
ลำเพลินโชว์
เชิญก็ดี
นะครับเมื่อแรงนำพี่น้องผู้อยู่ไกลอยู่ไกลกับมาให้กำลังใจทางทีมงานนะครับ
ไปโสเจ้าลำเชิญจะเป็นบอก
มาเฮ็ดบุญนำกันนะครับ มาเอาบุญนำกัน ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งนะครับ บุญเดือนสี่
เอาได้ได้
เอ็ม
บุญผะเหวดนะครับถือว่าอันนี้
อ๋อครับครับ ครับครับเอาตัวแสดง
เป็นงานผะเหวดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งใหญ่ของบ้านอ้นนะครับ <laughs> ที่สุดของบ้านอ้นแล้วที่จัดมาเพิ่นว่า
ท่าน สทนะครับคุณพ่อโสพระพิสารเป็นผู้เชิญ
นะครับ พี่น้องไทยบ้านนะครับเห็นบ่โอ้ยนั่งป้ายเนาะค่ะเอองามงามเอ้าหัวบ่เดินตัวล่ะ
พ้นผ่านไป
โอ้หัวใหม่หัวใหม่โอ้แฟนครับ
ดูสมโพธิจงพ้นผ่านการไปรบกวน
สวยสวยสวยแดงสมเหลืองอุ้ยเข้ากันแห้ง
เขียว
โอ้เขียวนะคะ
มาเลยพร้อมแล้วครับพ้นเพิ่นมาเลยทั้งสองวัดนะครับแต่เจ้าของผู้วัด
พ่อฮอดบ่แม่
เออเป็นมาพร้อมแล้วจะไปนิมนต์เพิ่นเอ่อเอ่อเรียนเชิญนะครับผู้เกียรติพี่น้องนะครับในมื้อนี้นะครับรู้สึกว่าบุญบ้านเฮานะครับเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับปีนี้
คุณแม่นะครับ อันนี้คุณแม่ ของผู้จัดการนิกนะครับ
ยิ่งใหญ่อีหลี
โอ้พี่เน่นเฮาเน่นหน่อยนะครับทาง
บิกกี้บิกกี้มาหรือยัง
หัวหน้ากำลังจัดขบวนนะครับ
จัดขบวนอยู่
กำลังจัดขบวน
สามปีเท่ากับจะได้พบ
ถือว่าเป็นปีที่ใหญ่ที่สุดของบ้านอ้น
การการเชื่อม
บ้านอ้นนี่สามปีเขาจะจัดใหญ่ครั้งหนึ่งซึ่งปีนี้ครบรอบวาระสามปีพอดี
อ๋อเป็นบ่ สามปี
ก็เลยว่าได้จังหวะครับวันเกิดหัวหน้าบูธพอดีก็เลยจัดร่วมใส่กันเป็นเป็นขบวนที่ยิ่งใหญ่
เมื่อนี้มีสามพิธีใหญ่เลย วันเกิด
เช้า
เอ้ยวันตอนเช้า
เช้า ยกเสาบ่ายแห่พระเวทมือแรงบวกกันได้มือแรงนี่เทิงพระเวทเทิงซ่านเหล่าฉลองวันเกิด
เออ ทั้งฉลองวันเกิดทั้งฉลองเสาเอกเสาโทบ้าน
เมื่อทุกอย่างฉลองรถใหม่นำ
เออ รถไม้ขั้นใดนะคะ
เป็นครั้งแรก
เออ
เป็นครั้งแรกที่ซานเราได้มีส่วนร่วมกับกับชุมชนบ้านอ้นก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของทีมศิลปินเฮานำถือว่ามือมวล
ถือว่าซอยกัน
ซอยชุมชน
อ่า ชุมชนซอยเฮาเฮาซอยชุมชน ต่างคนต่าง
อาศัยเพิ่น
พึ่งพาอาศัยกัน
ซ้อมในการเสียงดังหรืออะไรรบกวนต่างๆ
แม่นแม่นแม่น ใช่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 
วันนี้เรามีโอกาสที่จะมาตอบแทนสังคมแล้วก็อะไรที่ช่วยได้ก็จัดเต็ม
เออ วันนี้มาด้วยใจนะครับซานเล้าบันเทิงซานเล้าบันเทิงศิลป์ตอนเย็นไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับบ่มีบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
แมนไม่มี ไม่มี
เออไม่มีเลย
ศิลปินก็ไม่มี
ไม่มีเล่นให้เล่นให้พี่น้องฟรีๆเลย
บัดนี้สอดแจ้งบ่พ่อหกโมงเป็นต้นไปกองยาวแห่ต้นกันร้อนสั้นเราอีก
นี่เก็บบัตรบ่
บ่มี
บ่มี
อันมือแรงบ่
แมน
โอ้มือแรงมี
อ๋อไม่ได้เก็บบัตรเขาวัด
บัตรคือเก็บบัตรทางกรรมการเก็บ
กรรมการเป็นคนเก็บ
สมทบทุนในการก่อสร้างพระธาตุศรี
อ๋อ
พระธาตุสะแคนเจริญศรีบ้านอ้น
แต่ว่าเฮามาเล่นฟรี
เอามาเล่นใน
เฮาเฮาเฮาเล่นให้เพิ่นฟรีแล้วแต่เพิ่นจัดจานเอา โอเคเนาะค่ะรายได้ทั้งหมดนะครับ รายได้ทั้งหมดของงานวันนี้นะครับ หลังจากการแสดงคือทั้งหมดนะครับ มอบให้ทางวัดนะครับ กรรมการจะเป็นคนจัดการไม่เกี่ยวกับทางเรานะครับ คือทางซานเล้าบันเทิงศิลป์มือนี่มาแสดงให้ทางเอ่อหมู่บ้านฟรีนะครับฟรีๆเลยนะครับ แล้วก็บุคลากรทุกคนก็คือทำงานฟรีวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดให้กับหัวหน้าเนาะวันนี้ถือว่าทำงานให้กับชุมชนนำเป็นของขวัญวันเกิดให้กับหัวหน้านำนะครับวันนี้กับทางสารบันเทิงศิลป์แม่แม่ๆทางกทม เอฟ ซี กับมาหลายนะครับ อันนี้ขบวนอันนี้สืบสานสืบสานตำนานบุญพเวทซานเล้าบันเทิงศิลป์ป้ายแรกนะครับ อันนี้ขบวนแรกป่ะนี่ อันนี้ขบวนแรกไหมคะนี่
ขบวนแรกแล้วก็ขบวนสุดท้าย
ว้าย
เพราะว่ามีขบวนเดียว
ข้างหน้าก็จะเป็นน้องปักเกอร์ น้องแป้งนะครับ ข้างหลังก็เป็นบอมเบอร์ คู่หลังเป็นบอมเบอร์แล้วก็อ้อม น้องแบงค์ น้องอันนี้น้องอะไร น้องเนเน่นะครับ น้องน้องเอ็มนะครับ น้องเอ็มแล้วก็น้องอัน น้องแจม คู่หลังจะเป็นโอ๊ตแล้วก็เตยนะครับ น้องเหนือน้องเหนือ
เอาบรรดาพี่น้อง
มีหาคู่หาคู่นะครับห้าคู่
เบิ่งเอานะครับแดดก็ฮ้อน
ข้างหลังแล้วก็ข้างหลังก็จะมีทีมงานของน้องแดนเซอร์นะครับถือตุง
อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมเอาลูกเอาเต้าจับเอาแขนลูกเออ
ถือตุง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ทำอะไรฟ้อนเหรอ
เบิ่งเอานะครับมันอันตรายได้ง่ายๆนะครับ
อ๋อนางรำโอ้ย สวยมาก
สัตว์ใหญ่ นะครับ
อะไร
ขอวิงวอนบรรดาพี่น้องพ่อแม่นะครับเบิ่งเอาลูกเอาหลานนะครับปัญญาเฮ็ดไปแล้วลูกกูไปสายหลานกูไปใส่น้ำหาเลยครับเด้อกับพยายามเบิ่งเอาอากาศมันร้อนนะครับ เขาก็สิแห่กันบ่ายสามโมง
โอ้นางรำนางรำเป็นตา
นะครับ อันนี้ก็รอพระคุณเจ้านะครับพระท่านได้เดินทางมานะครับไปกินมนต์มาแล้ว
รำได้บ่มื้อแลง เป็นตาเปื่อยก่อนเนาะ
นะครับ
โอ้ยเนาะค่ะโอ้ยอารยะทรงผม
อดเอานะครับพี่น้อง
คือบ่เอาทรงผมงูเห่ามา
บุญใหญ่
เอามันอยู่ในร่างป้า
นะครับ
บ่
บุญพระเบียดของเฮา
เขาเอาลงแล้วเด้ล่ะ
เอาลงจังไหนบ่มีโอกาสได้ไป
ปีนี้เฮาแห่สร้าง
อา
ที่จังไหนล่ะคะ
อีกสามปีแห่ยังบุญมาเลย
ไปนั่งเสร็จละบาด
แต่มันก็บ่ฮ้อนดอกว่าเนาะมันจั่งบ่ฮ้อนเนาะ
<laughs> อ่ะ ขณะนี้พระกำลังถ่ายรูป
อย่าว่าเถอะบ่ฮ้อน
นะครับ
บ่หมายถึงว่ามันมันก็บ่ฮ้อนส่ำมันผึ้งวึ้งนะ
ทาง สั้นเราประเทิงศิลป์นะครับ
ฮ้อนเก่า
บ่
เออเป็นมาเป็น
นี่นะครับ
โอ้หมาสามตัวนี่ที่ไม่ได้ให้แต่ว่า <laughs> หมาหน่อยสามตัวตัวนึงนี่อ้วนคักกินดีเพื่อนนี่กินโค้งไก่ดีนี่เนี่ยหมาตัวนี้
อาดมาเข้าไปเบิ่ง
<laughs> เอา
ข้างในก็จะมี
<laughs> หมาหน่อยสามตัว
ผะเหวด
เอาเชิญครับเชิญครับเข้าไปถ่ายรูปน้องกันนะครับเออเอาเอาเอาบัตรเนี่ยเป็นถ่าย นะครับขณะนี้เขาก็รอบพระคุณเจ้านะครับที่เดินทางมาที่ดอนของเขาดอนปูตา
โอ้ยสวยสวยสวย
นะครับเขาก็สิได้ทำพิธี นะครับ
น้องเตยนะครับ
ตั้งขบวนแห่
ทีมทีมน้องๆเฮานะครับ
ออกไปคือทางปัจจุบันมุทิชีเว่าไปนะครับบรรยายไปให้พี่น้อง
ผะเหวด ผะเหวด
รับทราบทั่วหน้าทั่วตากัน
ชาลีแล้วก็ กันหา
นะครับเด้อ
โอ้ย
เออการห่างๆกันไว้ครับห่างๆกันไว้ครับสร้างลูกหลานผู้ลางคนกับผู้จัก
ซาลีคือลิงหน่อย อันนี้นางมัดซี่นะครับ
ลูกหลานมันดื้อผู้ลางคนนะครับจับเอาแขนลูกแขนเต้าเด้อ
เออสู้ศก สู้ศกสาว โอ้ย หัวนมไหม
เออจะไปใกล้สร้าง อากาศมันร้อนครับมันอาจจะงดเย็ดคนเข้าไปใกล้นะครับ
เอ้ย
เอากาศระวังกันไว้เพราะว่าเด็กน้อยเพราะว่าผู้ใหญ่ก็ขอร้องกันได้หลายนะครับเนาะ
อารยะเนาะค่ะ อารยะนี่เนาะ
เอาอีกจักน้อยอีกจักน้อยนะครับเขาก็ที่ได้ดิ้นก็ได้แห่กันนะครับจะได้โยก เอวโยกใส่โยกทุ่งเขาละเมื่อนี่ล่ะฮอดสามทุ่มตรง
สวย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 โอเค
นะครับทดสอบทดสอบ
นะครับนี่พี่น้องเฮาแล้วเพิ่นทำพิธี ทำพิธีตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเราเดินขบวนแล้วนะครับ ขบวนวันนี้มีไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด นะมีไลฟ์สดพี่น้องเบิ่งฟรีนะครับทางขบวนเด้อ
เอารถล่าขบวนเขาก็